สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอกันในรายการ Super Story at ที เอ็น เอ็น สอง นะคะ วันนี้ค่ะสอนมีสุดยอดเรื่องราวในการดูแลสุขภาพในหลากหลายรูปแบบซึ่งไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะคะ เรื่องแรกจะเป็นอะไรไปชม Story ที่หนึ่งกันค่ะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ เราได้ตั้งคำถามกับคุณผู้ชมไปค่ะว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงมักรอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยไปรักษานะคะ วันนั้นทำให้เราได้รู้จักกับแนวทางในการดูแลสุขภาพอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจากญี่ปุ่นค่ะ เพื่อที่จะปรับสมดุลของระบบการทำงานต่างๆในร่างกายเนี่ยให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่อ่อนเพลียแล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกค่ะในเรื่องของการใช้เครื่องดื่มสมุนไพรแบบนี้เนี่ยมาใช้เป็นตัวดูแลสุขภาพในระยะยาวกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวมารู้จักกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเล่าเรื่องของเครื่องดื่มสมุนไพรให้ฟังกันก่อนนะคะ กับคุณ Watchareewan Seehaphanya ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอเรียกสั้นๆว่าคุณกิ๊กแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
คุณกิ๊กขาอย่างแรกเลยที่อยากจะทราบเนี่ยในยุคนี้เนี่ยสอนว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยมาแรงมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงคนถึงนิยมเครื่องดื่มประเภทนี้มากขึ้นคะ
เพราะยาเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นโรคก่อน เราถึงจะใช้ตัวนี้ในการรักษา แต่ในกรณีของสมุนไพรเนี่ย
อืม
ก็จะได้ทั้งช่วยป้องกันรักษาบรรเทา
ค่ะ
แล้วก็ช่วยช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซึ่งตรงนี้ค่ะสมุนไพรเองเนี่ยจะไม่มีผลข้างเคียงในระยะยาวนะคะ
อ๋อ
ซึ่งดีมากกับสุขภาพค่ะ
อันนี้แหละค่ะเป็นคำตอบที่ทำให้หลายๆคนในยุคนี้เนี่ยนิยมเรื่องของสมุนไพรมากขึ้นแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะให้คุณผู้ชมดูนี่เป็นตัวอย่างในการใช้สมุนไพรมาดูแลสุขภาพค่ะอันนี้เป็นเครื่องดื่มยาสมุนไพรที่มีชื่อว่าโยเมชู
ค่ะ
เห็นบอกว่าตัวนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมสูงมากเพราะอะไรอะคะคุณกิ๊ก
คือสมัยนี้นะคะ การที่เราใช้เครื่องดื่มสมุนไพรที่ในรูปแบบของน้ำจะทำให้การออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ก็คือสามารถที่จะดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้เลย
้
แล้วก็สมุนไพรตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีการนำสุดยอดสมุนไพรของญี่ปุ่นทั้งหมด สิบสี่ ชนิดด้วยกันนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อืม
แล้วก็ช่วยในการบำรุงสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอชิมให้คุณผู้ชมได้ทราบนิดนึงว่ารวมสมุนไพรเข้มข้นแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไงดื่มง่ายหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
อืม คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอร่อยเลยอ่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าจะออกรสฝาดๆแต่มันจะออกรสหวานๆชุ่มคออันนี้คือเป็นรสของสมุนไพรเองเหรอคะ
ค่ะ เป็นรสชาติของสมุนไพร เพราะว่าตัวนี้จะมีทั้งรสชาติหอม แล้วก็หวานด้วย
ค่ะ
ดังนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
เครื่องดื่มแบบนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วประโยชน์ของเขาเห็นบอกว่าหลากหลายมากหลักๆคือช่วยเรื่องของอะไรได้บ้างคะ
ก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของคนที่หลับไม่ค่อยสนิท ตื่นตอนกลางคืนบ่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็มีอาการพวกปวดตึงบริเวณข้อไหล่บ่อยๆ หรือคนที่มีอาการรู้สึกหนาว
ค่ะ
ร้อนได้ง่ายนะคะแล้วก็คนที่มีอาการอ่อนเพลีย
ค่ะ
ผิวพรรณเนี่ยดูซีดเซียวอยู่เสมอ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเกิดจากการระบบการไหลเวียนเลือดของเราไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
ที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วย
อืมเอาละค่ะคุณผู้ชมลองสังเกตอาการดูว่ามีอาการเหล่านี้บ้างไหมนะคะมาถึงเรื่องของการรักษาโรคบ้างเห็นบอกว่า ตัวสมุนไพรเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยบำบัดอาการแบบที่บอกไปแล้วนะคะโรคที่แบบเป็นโรคร้ายๆที่คนในยุคนี้เป็นกันเยอะๆก็รักษาได้ด้วย
ใช่ค่ะ อย่างเช่นโรคเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลหรือ
ค่ะ
ไขมันในเลือดสูง หรือว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานมีความดันที่ผิดปกตินะคะ
อ๋อ ค่ะ
หรือคนที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ค่ะเกิดจากว่าพอเกิดโรคแล้ว หรือว่าพอเกิดอาการแล้วเราไม่รู้จักรักษา ร่างกายเราก็จะสะสมอาการอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราจะรู้อีกทีก็อาการหนักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ นี่ไงเป็นสาเหตุให้คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ป่วยแล้วค่อยรักษาซึ่งเวลาป่วยไปเนี่ยหนึ่งรักษาไม่รู้หายหรือเปล่า
ใช่ค่ะเห็นด้วยเลยนะคะ บางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิต
อืม อ๋อ
ก็มาเสียค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยทีเดียวหมดเลย เพราะสิ่งนั้นเกิดจากการที่เราละเลย ไม่ดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
รอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยรักษานะคะ เพราะว่าการป้องกันเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะแทบจะน้อยมากนะคะ
อืม
เทียบกับการรักษาที่โรงพยาบาล
คุณกิ๊กขางั้นเราต้องร่วมกันรณรงค์เลยนะคะว่าคนไทยทุกวันนี้อย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยรักษากันนะคะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกค่ะว่าอย่างการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรแบบนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่ดีมากเลยในการที่จะป้องกันแล้วก็ทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยแข็งแรงมีภูมิใช่ไหมคะหลักการหรือว่าตัวนี้เขาช่วยได้ยังไงคะ
ค่ะ ในหลักการนี้นะคะ ทางแพทย์แผนตะวันออก หรือแพทย์แผนจีน ก็จะเน้นมากในเรื่องของการเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะคะการที่ระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้น
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีขึ้นด้วย ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรประกอบด้วยสมุนไพรทั้งหมด สิบสี่ ชนิดด้วยกันนะคะที่เป็นสุดยอดสมุนไพรของญี่ปุ่น
ค่ะ
เช่นเปลือกอบเชยจีน จะช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร อันที่สองก็อย่างเช่นพวกรากโบตันนี่ก็ช่วยในเรื่องของการปรับระบบสมดุลของร่างกายมากขึ้นนะคะอาจจะชื่อแปลกๆนิดนึง
อืม
เช่นฝางเฟิลก็จะช่วยในเรื่องของการขับเหงื่อ หรือไม่ก็จะเป็นยูคอมเมียคอเทคตัวนี้จะช่วยในเรื่องของรักษากระดูกของเราเนี่ยให้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยสำหรับคนที่ทำงานหนักๆเลย
โอ้โห
นั่นก็คือตัวลินเดอร่าจะช่วยทำให้เรา
ค่ะ
ผ่อนคลายประสาททำให้เราหลับสบายขึ้น
อ๋อ
และหัวใจสำคัญของสมุนไพรตัวนี้นะคะ นั่นก็คือโสมตัวมันเองเขาเรียกว่าเป็น adaptogen คือสามารถปรับร่างกายของเราเนี่ยให้เข้าสู่สภาวะสมดุล
คือ
คนที่นอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
ทานตัวนี้ก่อนนอนจะทำให้เราหลับสบายขึ้น
แล้วถ้าเราดื่มตอนเช้าล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วก็มีไอเดียในการทำงานวันนั้นมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้ อ๋อเรียกว่าทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้
ใช่ค่ะแล้วก็วิธีการผลิตของตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้ใช้วิธีการหมักกับตัวเหล้าดิบเหล้าดิบเนี่ยค่ะเป็นตัวที่สำคัญมากเลยที่ช่วยนำพาพวกสารอาหาร
ค่ะ
หรือไม่นำพาตัวยาสำคัญต่างๆเนี่ยเข้าไปสู่ เซลล์ที่เล็กที่สุดของร่างกายได้ด้วย วิธีการดื่มนะคะ ก็จะทานครั้งละ
ค่ะ
ยี่สิบมิลลิลิตร
อืม
ทานวันละ สาม ครั้งค่ะอาจจะทานก่อนอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยง
ค่ะ
หรือถ้าคนที่ไม่มีเวลาจริงๆ
อ๋อ
อาจจะทานเฉพาะตอนก่อนนอนอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ อยากให้คุณกิ๊กแนะนำนิดนึงว่าจริงๆแล้วการดื่มสมุนไพรแบบนี้เหมาะกับใครบ้างโดยตรง
คนที่มีอาการท้องอืด
ค่ะ
ท้องเฟ้อ หรือคนที่มีอาการใจสั่น
ค่ะ
ตื่นเช้ามาหน้ามืดหรือคนที่ทำงาน
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกแต่งหน้าเต็มที่แล้ว แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมีภาวะผิวพรรณซีดเซียว หน้าซีดเหมือนคนแบบป่วยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวนี้ค่ะเกิดจากคนที่ระบบการไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยผิดปกติ
อ๋อ อื
และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่มีอาการอ่อนเพลีย
ม
หรือคนที่ป่วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรามีภาวะที่ร่างกายอ่อนแออยู่ เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษด้วย
ค่ะ อย่างนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วสนใจนะคะ ต้องไปติดต่อสอบถามหรือสั่งได้ที่ไหนยังไงคะ
สามารถโทรมาได้นะคะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หรือทางโทรศัพท์มือถือนะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สี่ ค่ะ
รายการเราก็ขอร่วมรณรงค์นะคะว่าอย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยรักษาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีของขวัญพิเศษนิดนึงให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ โทรไปสอบถามได้เลยค่ะ พิเศษสำหรับแฟนรายการเท่านั้นค่ะ โทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะ หรือว่า ศูนย์ แปด แปด ค่ะ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สี่ ค่ะ เราจะได้มีสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณกิ๊กค่ะ
ขอขอบคุณข้อมูลโดยโยเมชู สมุนไพรสกัดเพื่อสุขภาพจากประเทศญี่ปุ่น สามสิบ สายแรก รับสิทธิพิเศษ แพ็กเกจที่ หนึ่ง ราคา สองพัน บาท เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แพ็กเกจที่ สอง ราคา สี่พันห้าสิบ บาท เหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาท โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง และ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สี่
คุณรู้หรือไม่ว่าระบบไหลเวียนของเลือดไม่ปกติเกิดขึ้นได้กับทุกคน ตื่นเช้าไม่สดชื่นอ่อนเพลีย เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ชู่ อาหารไม่ย่อย เลือดไปเลี้ยงระบบอาหารและลำไส้ไม่ดี ชู่ ปวดเมื่อยตามร่างกาย เลือดหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ทั่วถึง ชู่ ผิวพรรณไม่สดใส เลือดหมุนเวียนทั่วร่างกายไม่เต็มที่ ชู โยเมชู เพียงแค่ดื่มชู คุณค่าจากสมุนไพร สิบสี่ ชนิด พร้อมกระบวนการหมักที่เป็นความลับจากตำนานญี่ปุ่นโบราณ จะช่วยปรับระบบไหลเวียนของโลหิตและบำรุงสุขภาพ ทำไมต้องรอให้ป่วยแล้วค่อยรักษาป้องกันไว้ก่อนนะครับ โยเมชู สนใจอยากชู ติดต่อ call center ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง และ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สี่